ครับ ท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายแล้ววันนี้ พ่อคาพาเลาะเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ หัวเดียวกระเทียมลีบเหมือนเก่านะครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นรอบตัดเสี้ยกแล้วนะครับ จะพามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่พยอมผู้ที่เคยสร้างความหวังให้กับพ่อคาพาเลาะมาตลอดนะครับ บ่หันกับตอนอตาแน่อยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เคยถิ่มบ่เคยปล่อยดอกผู้ข้า มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับผม โค้งสุดท้ายของวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เพื่อเป็นแนวทางของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ พุ้นครับ เบิ่งเนี่ย ท่านผู้ชมเอ้ย บ่แม่นนั่นในไฟก็บ่ค่อยดีดอกครับ ท่านผู้ชมครับ ไฟกับพ่อกำกานี่ล่ะพี่น้อง ซาดไว้คราวเดียวก็บก โอ้ นี่ครับผม นี่ครับ ต้นใบกระยอมนี่ เห็นบ่ ขนาดแดดคักแดดแน่ ต้นอื่นใบแห้งใบเหี่ยว ต้นนี้ซื่นบานเสยครับ เห็นบ่ เทพรักษาครับ เบิ่งนี่ ใบยังสดใสเลยนี่ ขนาดแดดๆ ในต้นอื่นใบแห้งใบเหี่ยว เพิ่นนี่ยังคือเก่าคือหลังครับ เป็นมหัศจรรย์อีหลีเด้ ท่านผู้ชมครับ อันนี้บ่แม่นย่องครับ นี่ ตามที่อยู่นี่ เบิ่งแยงอยู่นี่ครับ เพิ่นก็ไปเข้าฝันอยู่เด้ หว่างสองสามมื้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ โตโชคโตลาภมื้อนี้ สิเอาเทวดาเพิ่นมาตัดสินงวดสุดท้ายนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ไปขอโชครางวัลนี้ครับ เห็นบ่ เจ้าแม่พยอมใหญ่ หลายร้อยปีแล้วครับนี่ผม นี่ครับ นี่ เอา มื้อนี้ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ทางโค้งแล้วครับ โค้งสุดท้ายเลย เอา ท่านผู้ชมครับ ไปขอโชคขอลาภร่วมกับอีพ่อคาพาเลาะนะครับเนาะ อ๋อ หนีจากนี่แล้วบ่หมานท่านผู้ชม คันอยู่นี่หมานตลอดครับ บ่หันก็ตอนนอนแต่แน่ย้อนนี่ล่ะ อะไรฝันก็ได้ ฝันพ้อว่าเขาว่าให้ไปเกี่ยวเอาข้าว <laughs> เขาเจ้าตัวพะนะเปียกน้ำพะนะ ไปเปียกน้ำออกนี่จอบพะนะ ที่พ่อคาก็เลย เอ้ย ฝันแนวนี้มันจะเป็นอะไรเปียกน้ำมันก็เปียกกระปอ เก้าก็เก้าโอ้ย ตัดสินใจใส่นะครับท่านผู้ชมครับเอามาหอดแล้วบอรี่รอเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาขอโชคขอลาภด้วยครับ เอาขอโชครวมกันครับผม เอาโค้งสุดท้ายแล้วครับ เจ้าแม่ผู้รักษา ต้นไม้ใหญ่อายุหลายร้อยปี วันนี้ พ่อคาพาระ มาขอโชคขอรับเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ แม่ครับ เพราะว่าเคยได้ตอนอแต่แนอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยอยากจะมาขอ โค้งสุดท้ายตามต่อวันที่2ของพฤษภาคม 2567 นะครับ ขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทวดาผู้รักษา ลงมานิยมสมพร แก่พ่อค้าพระนะครับตั้งนะโมเลยครับง่ายๆท่านผู้ชมผู้เดียวกับเจียมดีคือเก่านะครับเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขันดอกไม้ขันนี้แต่ธูปเทียน ใต้มือนี้ขอคารวะ อิติ อิติโสขโต นะโมพุทธายะปัตตภีคงคาพระภูมิเทวะขอ ขมา เมหัง สาธุเด้อผู้ข้าขอคารวะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า ผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ขอคารวะเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้าทวด ผู้รักษาดินแดนแห่งนี้ ขอคารวะเทพเจ้าเราเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยมราชนางนาคธรณียูริยังตังโรกวิทู พุทธังบังรอมสังฆังบังรอม พุทโธบังเกิดสังโฆ บังเกิด สังขารปรุงดับ สังขารปรุงเกิด พระศรีอริยะเมตไตรสั่งให้มาเฮ็ดนาในนี่ไว้กินไว้ทาน อีพ่อปู่แม่ย่า ตาทวด อีพ่อคา พาเลาะงวดนี้มาขอเอาอีกคือเก่าคือหลังเป็นแนวทางของรัฐบาลสลากกินแบ่งเด้อ มีถึง 3 ตัวข้างบนมีทั้ง2 ตัวข้างล่างสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับเพื่อเป็นแนวทาง ของรัฐบาลโปรดพิจารณาในการรับชมนำเด้อท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางครับบ่ได้ ชักชวนให้เล่นการพนัน ลอตเตอรี่เนาะครับหมุนสี่ครั้ง ก็มีครับยังว่าได้ว่า3 ตัวบนนั่นแหละ ครับ2 ตัวล่างกับลอตเตอรี่ก็มีนะครับเนาะ ไปหยิบไปบายเอาห้าเทียมันแม่นมันใช่โปรดพิจารณาในการรับชมนำเด้อครับเด้อ บ่แม่นชักจูงดึงให้เล่น การพนันนะครับก่อนสิเล่นลงทุนแนวไหนลงไป ก็ขอให้โปรดพิจารณาก่อนขาดก่อนนะครับเนาะเอามาที่นี่สิเอาขันดอกไม้ บูชาพระรัตนตรัยบัดนี้เด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท เมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ คำแรกขอบูชาพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ด้วยคำด้วยตนเองคำที่สองขอบูชาพระธรรม คำที่สามขอบูชาพระสงฆ์ผู้อำรงศีล ให้ สืบทอดพระพุทธศาสนาให้ ญาติโยมทั้งหลาย ได้ทำบุญตักบาตรเช้าแลงกับเป็นกิจกรรมใดๆก็ไม่ทิ้งพระสงฆ์นะครับเพราะว่าเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา วันนี้จึงขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คำสุดท้ายก็คารวะเจ้าที่เจ้าภูมิเจ้าฐานปู่เอ้ยย่าเอ้ยพระอรหันต์ทุกรูปทุกพระองค์มานี้อีพ่อข้าพระเราะ มาเพิ่งผ้าบารมีเด้อครับสิทาแป้งให้เด้อบัดนี้เด้อ เมื่อนี้สิทาแป้งแล้วก็ขอโศก ขอจงนิมนต์มา เอาปากกาดินสอ มาแต้มมาแต่งให้มันเป็นโตเด้อปู่เด้อ นี่ ผมสิได้ไปทาแป้งท่านผู้ชมครับมื้อนี้สิทาน้ำอบน้ำหอมให้เจ้าแม่ก่อนเด้อ งวดที่หันต้อนอแต่แน่น้ำเพิ่นอยู่ดอกผู้ขาฝันน้ำแน่ ผู้ขาฝันถึงเลข ทายาเพิ่น กะ6กับ8กับ9 <laughs> ผสมผสานกันไปต้อนอแต่แน่อยู่ดอกผู้น้อง ว่ากันไปเนาะครับแล้วแต่ผู้มักเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่ได้ชักจูงให้เล่นการพนันนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับท่านผู้ชมครับเอา เด้อปู่เด้อย่าเด้อ ลูกเต้าขอทาแป้งแต่งโตให้งามๆแต่งโตให้งามๆครับผม มีแนวใดก็ไม่แบ่งมาปั่นเด้อปู่เด้อ ปู่โต จงมาเป็นหูเป็นตาซอยลูกซอยเต้าเด้อปู่เด้อเอาขอเดมอนทุกรูปทุกพระองค์เด้อ มาเบิ่งมาแง่งเอาท่าแป้งท่าน้ำหอมใหม่นะเขียนขึ้นใส่เด้อพอเด้อตัวใดมันสีแมนให้ว่ามาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิไปลูกปิงเอาลูกปิงปองออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาก่อนเพราะว่าเทวดาเพิ่นให้มาแล้วครับผม ท่านผู้ชมครับท่าแป้งแต่งตัวให้เพิ่นจะเข้ากันครับผมที่พ่อค้าพระเราะมือนี้มาแต่งตัวโดยตรงนะครับแต่งแป้งให้ยาก่อนอบน้ำหอม ย่างหน่อยก็ต้องฝันจังไดจังหนึ่งแหละครับเพราะว่ามัน <laughs> โค้งสุดท้ายแล้ว <laughs> ครับเอาใจช่วยได้ครับเด้อ อ่ะเชิญนางแม่ธรณีครับบัดนี้เอาลูกเต้าขอว่างขันดอกไม้เด้อนางแม่ธรณีบัดนี้มาช่วยลูกช่วยเต้านะขึ้นนั่งแทนบัลลังก์บัดนี้นะ ลูกที่ล่วงแล้วเด้ออ่ะขึ้นนั่งแทนบัลลังก์เลยนะครับ ขึ้นนั่งแทนบัลลังก์นะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอ้าวนางแม่ธรณีเอ้ยจงมาเป็นสักขีพยานนี้พ่อคาพาเลาะ อาเทียลุงเลยปึงปองที่เทวดาเพิ่นให้มาออกมานี่ก็สิมาว่างไว้นี่นะบ่งไว้น้ำแม่นางธรณีนี่ครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเอามือ10 นิ้วนี่ละพี่น้อง ล่วงลงไปบางสิแม่นตัวไหนน้อยทั้งนั้นนั่น เด้อปรารถนาในใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเป็นหมากเป็นผลเป็นหน่วยเด้อ เอา ให้ได้สมนึกสมปรารถนาท่านผู้ชม ก็ให้ได้สมนึกสมปรารถนาบางทีพอข้าพระรอถ้าเป็นแฟนกับก้อยถ้ามึงสมปรารถนาสู่โซนะครับสัตตาสู่ผู้ขาที่จงลงไป เอาก่อนเอาสองเอาสองลูกนะครับเด้อปูเด้อ เอาแค่สองลูกครับเอาแค่สองลูกพอ มาแล้วครับท่านผู้ชมลูกแรก เดี๋ยวจะวางไว้ก่อนนะครับจะวางไว้กับนั่งแม่ธรณีก่อนเพราะว่าเรียนเชิญท่านออกมาแล้วนะครับนี่ได้ออกมาแล้วลูกแรกครับผม ลูกที่สองครับผมลูกที่สอง ลูกที่สองเอาแค่สองลูกพอครับผม เอาแค่สองลูกพอนะครับสองลูกพอเลยไม่ต้องเอา เยอะนะไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยว เอาสองลูกพอเลยนะครับ มาแล้วครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมชม นะครับทั้งธูปก็ไต่ออกไปแล้วครับธูปก็ไหม้หมดแล้ว โอ้ ธูปเป็นใหม่แล้วเลย ไปทางไหนเหรอธูปก็ได้ แงงไปทางไหนเนาะธูปก็ดี ธูปอะไร ไหม้หมดแล้ว แจ้งแรงแงงท่านผู้ชมครับปะ ท่านผู้ชมครับมาเบิ่งครับทีนี้ที่บอกข้า จกเรียบร้อยแล้วทิวเทพ นี่ครับ ลูกปิงปองที่เทวดาท่านเอาไว้ให้นะครับ โปรดพิจารณาญาณในการรับชม นะครับผมขึ้นหน้าลงหลังจังหน่อย ก็คงจะ พิจารณาในการรับชมนะครับเนาะมาอีก มาดูธูปครับที่นี่ ธูปที่เทวดาท่านให้มานะครับ นี่นะครับธูปที่เทวดาท่านให้มา โปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับ โปรดพิจารณาญาณในการนะครับนี่คือธูปนะครับ ที่เทวดาท่านให้มา โตเหมือนกันครับแต่ว่า ให้พิจารณาดูเอานะครับท่านผู้ชมครับเอา ปัจจุบันนี้สิพาไปเบิ่งหม่อง อบน้ำหอมให้แม่ เจ้าแม่ต้น ไม้ใหญ่ นะครับที่ถ้า แป้งให้เพิ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ลงน้ำหอมและลงแป้งให้ท่านแล้วนะครับผม เอาโปรดพิจารณาในการรับชมนะครับเอาตาดีได้ตาใบเสียนะครับเด้อ ท่านผู้ชมครับซองหาน้ำกันครับ นี่คือ ที่ลงแป้งและทาแป้ง เพื่อให้ความหอม แก่เจ้าแม่ผู้เคยให้โชคและให้ความหวังตลอดมานะครับเอาพิจารณาในการรับชมเลยนะท่านผู้ชมเอาซองเบิ้งซอยกันครับนี่ ด้วยนี่แหละครับผม เบิ้งซอยกันครับผม นี่คือการ ให้น้ำอบน้ำหอม เจ้าแม่ของเรานะครับผม เอาโปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะครับผม ท่านผู้ชมครับเรื่อยๆครับ ครับพ่อคาพระเราะเหมือนเก่าเหมือนเดิมโปรดพิจารณาในการรับชม ท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอา กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปน้ำครับผม อย่าลืมเด้อครับนี่เด้อ เบิ่งกันนะครับแย่งกันไป ท่านผู้ชม วันนี้ พ่อคาพาเลาะก็ ขอฝากนะครับขอฝากให้ท่านผู้ชม